วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทดสอบความกล้ากันดีกว่านะ
เราจะไปทดสอบความกล้าที่บ้านข้างหลังนั่นใช่หรือเปล่า
ใช่ ได้ข่าวมาว่าที่บ้านหลังเนี้ยนะมีสิ่งที่น่ากลัวอาศัยอยู่
ตามฉันมาเลยนะฉันนำเอง
พวกเพชรนายจะไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเราจะต้องเข้าไปนั่งที่เก้าอี้เพื่อเล่นเกมนะ
ฮะนั่งที่เก้าอี้อย่างนั้นเหรอ
เก้าอี้ตรงนี้เหรอ
นี่ไงมีเก้าอี้อยู่จริงๆด้วยแต่เดี๋ยวก่อนเขากำลังนับถอยหลังอยู่นี่นะ
ฉันว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยจะนำพาพวกเราเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้นะ
จริงเหรอ
น่าจะใช่
ตื่นเต้นชะมัดเลยได้ข่าวว่าที่บ้านหลังเนี้ยมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวแอบซ่อนอยู่
นี่ทุกคนทำไมเราถึงเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้แล้วล่ะ
ก็เรานั่งเก้าอี้มาไงนั่งเก้าอี้เมื่อกี้นี้ไง
พี่ฝนพี่ฝนระวังนะ
ฮะ ระวังเรื่องแหละ
เขาว่ากันว่าบ้านหลังนี้จะมีสิ่งมีชีวิตลึกลับซึ่งเราจะต้องหลับตาเวลาเจอ
ฮะต้องหลับตาเวลาเจออย่างนั้นเหรอ
ก็เขาเขียนเอาไว้นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ มีใครบางคนเขาบอกกับพวกเราว่าให้เราอยู่ในบ้านหลังนี้จนถึง6 โมงเช้า
ถ้าแค่นั้นสบายมากตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนี่นะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนเสียงอะไรบางอย่างกำลังเดินเข้ามาใกล้เลย
เดี๋ยวก่อนฉันได้ยินเสียงมาจากทางเนี้ย
นี่ไง มีประตูเข้าไปด้านในแล้วก็มีชั้น2ด้วย
ทางนี้เลยพี่ฝน
ไหนอ่ะ
รอด้วย
น่ากลัวจะมัดเลย ทำไมเขาไม่เปิดไฟอะไร นั่นใครอ่ะ
นั่น เหมือนจะเป็นตุ๊กตาหมีวิ่งได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณตุ๊กตาหมีจะวิ่งได้ยังไงอ่ะ
หลับตา
เขาหายไปแล้ว
อะไรอยู่ข้างหลังพี่ฝนน่ะ
เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้อะไรมาไม่รู้เพกปิดตาไว้แล้วก็หายไปอ่ะ
ตกใจหมดเลย เมื่อกี้นี้มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ปุ๊กปิ๊กพี่เอกปิดตาทำไมอ่ะ
ก็มีใครวิ่งมาไม่รู้นี่ไง
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ใครก็ไม่รู้วิ่งมาพอพี่เอกปิดตาแล้วเขาก็หายไป
ปิดตาแล้วหายไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
หรือว่า จะมีอะไรบางอย่างแปลกๆชอบกลที่นี่หรือเปล่า
แล้วใครมาแกว่งโคมไฟข้างบนเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่ฝนทดลองปิดตาดูบ้าง พอเราปิดตาปุ๊บเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป เขาอาจจะกลัวพวกเราก็ได้นะตอนเราปิดตา
เป็นไปได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ว่าไงอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนจะลองไปสำรวจด้านล่างข้างบนดูน่ากลัว
งั้นเราเริ่มสำรวจจากห้องที่ยังไม่ได้เปิดประตูดีเปล่า
ก็ดีเหมือนกันนี่ไง ทีนี้คือห้องครัวอย่างนั้นเหรอ
โอ้มีมะเขือเทศอยู่1 2 3 4 5กองเลยนะเนี่ย
มีเยอะเหมือนกันแฮะอะไร เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรหรอ
เสียงอะไรข้างหลังน่ะ
ข้างหลังใครอ่ะ
ข้างหลังพี่เอกน่ะเสียงอะไรอะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ปุ๊กปิ๊ก
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มีใครยืนอยู่ข้างหลังนาย
ใครมายืนอยู่ข้างหลังฉัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นรูปภาพอะไรบางอย่างน่ากลัวชะมัดเลยแฮะ
ทางนี้เร็วทุกคน
เหมือนเขากำลังมองพวกเราอยู่
ในห้องนี้เป็นห้องที่ถูกเปิดเอาไว้อะ
นี่คือโรงจอดรถ
ไหนลงจอดรถ
ทางนี้ทางนี้โรงจอดรถอยู่ทางนี้มาเร็วเข้า
รอฉันด้วยดิ
ไฟดับ ไฟดับเฉยเลย
เมื่อกี้ฉันเจอใครไม่รู้ฉันก็เลยปิดตา
เจอใครไม่รู้แล้วปิดตาเหรอ
ใช่ฉันตกใจฉันเลยปิดตาไว้
หรือว่าเขาจะหายไปก็ต่อเมื่อเราปิดตาหรือเปล่า อ๋อนี่ไงจริงด้วย เขาหายไปแล้ว
พี่ฝนพี่เอกคิดว่าเราควรไปซ่อมไฟนะ
ไปซ่อมไฟอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงมีสัญลักษณ์ซ่อมไฟอยู่ด้านล่างโอ้โหน่ากลัวจังเลย
ทำไมโคมไฟนั่นใครเดินมาปิดตาก่อนเร็วเข้า
พี่เอกปิดตาให้แล้ว
เป็นไงบ้าง
เขาหายไปแล้ว
หายไปเลย
ใช่แล้ว
ดีนะที่พี่เอกปิดตาไม่งั้นพี่ฝนไม่รอดแน่นอนแหละ
หมายความว่าไม่ว่าใครจะปิดตา เขาก็จะหายไปใช่ไหม
ใช่แสดงว่าถ้าเราเจอเขาปุ๊บเราจะต้องปิดตาปั๊บเลย
ข้างหลังพี่ฝน
ข้างหลังใครอ่ะ
ข้างหลังพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนอ่ะ
เขาวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้นี่ตอนพี่เอกปิดตา
จริงเหรอ
ดีนะที่พี่เอกปิดตา
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
อยู่ทางนี้ตามฉันมาเร็วเข้า
นายเจออะไรบางอย่างหรือเปล่า
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องใต้ดิน
ดีนะ พี่ฝนปิดตาทัน
พี่เอกทั้งปิดตาทั้งหันหลังเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะพี่ฝน
แย่แล้ว เราจะต้องรีบเปิดไฟจะได้มองเห็นแสงสว่าง
ทางนี้ทางนี้ฉันเห็นเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
มีเครื่องปั่นไฟอยู่ฝั่งนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มาเร็วเข้าทางนี้ปุ๊กปิ๊กเจอเครื่องปั่นไฟดูเหมือนว่าในห้องนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของนะ
ทางนี้เลยข้างในสุดเลย
เดี๋ยวก่อนนั่นใครอ่ะ
ฮะตุ๊กตาหมีเดินมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเจอแบบนี้เราจะต้องรีบปิดตา
เรียบร้อยแล้วเขาไปแล้ว
อยู่ไหนกันแล้วพวกเรา
ตรงนี้พี่ฝน
อ๋อนี่ไง เราจะต้องซ่อมแผงไฟอันนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่เลยพี่ฝนมาอีกแล้ว
ใครมา
ใครก็ไม่รู้
เราจะรู้ไหมเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันกับพี่เอกจะหันหน้าสวนทางกันแล้วก็ปิดตา
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันซ่อมไฟ
พี่ฝนซ่อมไฟไปนะ
เรียบร้อยแล้ว
ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วคราวนี้เขาก็ไม่มาหาเราแล้วพวกเรา
ตกใจเงาตัวเองเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนั่นคุณตุ๊กตาหมีมาอีกแล้ว
ไหนตุ๊กตาหมี
เขาหายนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปิดตาปิดตา
ปิดตาก่อนเร็ว ปิดตาแล้วหายไป
เขาไปแล้ว
เขาไปแล้วพวกเรา เรารีบเลยคราวนี้เรารีบ เดี๋ยวก่อนทำไมตอนกลางคืนมันช่างยาวนานขนาดนี้เมื่อกี้นี้เที่ยงคืนตอนนี้ตี 2เองเหรอ
ใช่แล้วผ่านมาแค่2 ชั่วโมงทำไมเหมือนอยู่มานานเป็น10 ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วพวกเรา
ปิดตาก่อนเลยได้ไหม
เอาปิดตาไปก่อน
ปิดตานานไม่ได้
ปิดตานานไม่ได้ทำไมอ่ะ
ถ้าปิดตานานแล้ว
เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
ทำไมมันตามันพร่าๆแปลกๆพี่ฝนมาทางนี้เร็วเข้า
อ๋อปิดตาแล้วเดี๋ยวเป็นลมไง เจออะไรไหมอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอตอนนี้ไฟยังสว่างอยู่
ไฟยังสว่างอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงอะไร
ช่วยฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
เมื่อกี้มีคนวิ่งชนฉันตัวใหญ่มากเลย
นายเป็นลมเหรอ
ผมยาวด้วยฉันตกใจ
นายเป็นลมเดี๋ยวฉันมาช่วยนายเอง
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวฉันนำเอง
เดี๋ยวปิดตาก่อน ข้างหน้าเจออะไรไหม
ไม่มีนี่ฉันเองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ประตูอะไรอ่ะ
เออตกใจหมดเลย
เดี๋ยวโอ้โห นี่เขามาขวางทางประตูด้านหน้าเลย
ดีนะพี่เอกปิดตาทันเมื่อกี้เนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
พี่ฝนทำอะไร
เราจะต้องหาทางออกแต่ตอนนี้ประตูเขายังไม่เปิดเราจะต้องนี่เลยมีชีวิตให้อยู่จนถึง6 โมงเช้า
พี่เอกคิดว่าเราควรเปิดประตูทีละบานนะ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
เป็นลม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ช่วยด้วย
พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
ช่วยด้วยพี่ฝนเป็นลม
เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่ามีคนพุ่งออกมาจากประตูอ่ะ
ใช่มีใครบางคนพุ่งออกมาจากประตูพี่ฝนเป็นลมเลย
ต้องเป็นผีแน่เลยฉันกลัว
อย่างนี้พอเราเจอเขาปุ๊บเราจะต้องรีบปิดตา
เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังพี่เอกเลยอ่ะ
มาเร็วเข้า มาเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะทำไมกองหนังสือเยอะขนาดนี้เนี่ย
โน้ตบุ๊กลอยได้
โน้ตบุ๊กลอยได้ทำไงเดีย
กล่องหนังสือก็ลอยได้เหมือนกัน
ฉันว่ากองหนังสือนี่ใหญ่เกินไปอ่ะ
มาทางนี้เร็วเข้า จะเจอประตูอะไรบางอย่าง
เมื่อกี้ข้างหลังพี่ฝนมีคนวิ่งมา
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไร
ประตูที่มีมือ
อย่าเข้าไปรีบออกมาโอ้โหโถส้วมสีแดง
ทางนี้ทางนี้พี่ฝน
มาเร็วใครส่องสปอตไลท์ไว้เมื่อกี้น่ากลัวจะมากเลย
เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
รอด้วย
ข้างบนนี่มีรูปภาพอยู่ด้วยนะ
ชั้น 2เหรอ
ชั้น2เดี๋ยวก่อนไปซ้ายหรือไปขวาดี
เดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา <laughs> เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
นึกอะไรไม่ออกปิดตาไว้ก่อน
ปิดตาไปก่อนเจอปุ๊บให้ปิดตา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางนี้ทางนี้
ทางไหนอ่ะทางไหนอ่ะ
เราไปทางขวาก่อนดูปลอดภัยดี
ทางขวาเหรอ
มีแค่รูปภาพเองนั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเป็นลมก่อนนะ
แน่พี่ฝน
เป็นลมก่อนนะเดี๋ยวมา
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เป็นลม
เกิดอะไรขึ้นนะพี่ฝน
ฉันเจอผี
ข้างล่างนั่นน่ะโซฟาลอยได้ด้วย
โซฟาลอยได้ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้มีอะไรพุ่งมาก็ไม่รู้พี่ฝนเป็นลมเลย
เขาชอบมาแบบให้เราตกใจอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ชั้นสองนี้เรายังไม่ได้สำรวจห้องเลยนี่นา
แต่ว่าพี่เอกยังไม่เจอผีเลยนะเจอแต่ตุ๊กตาหมีวิ่งมาเนี่ย
นั่นไงพี่ฝนเจอใครบางคนกำลังวิ่งมาที่ระเบียงนั่นน่ะ
ฮะ นั่นอายนี่นะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหปิดตาก่อนดีกว่าพวกเรา
เมื่อกี้ใครกระโดดลงมาข้างหลังพี่เอกอะ
ไม่รู้เหมือนกันตกใจหมดเลย
นั่นแหละคนนั้นเขาชอบกระโดดมาแล้วก็ตะโกนใส่ฉันตกใจไปหลายรอบแล้ว
นี่คืออะไรนะพวกเรา
ประตูไง
ประตูแห่งความลับหรือเปล่า
เปิดเข้าไปเลยพี่เอก
ฉันไม่กล้าเปิดเดี๋ยวฉันดูด้านหลังก่อน
นี่ฉันเปิดเอง
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ทำไมห้องนี้น่ากลัวจังเลย
ปุ๊กปิ๊กมีเพื่อนนายอยู่ด้วย
ไม่ใช่เพื่อนฉันแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลองปิดตา เอ้า ทุกอย่างหายไปเฉยเลย
แสดงว่าเขาสร้างภาพหลอนให้เราตกใจกลัวนะเนี่ย
เขาหลอกเราเหรอ
พอเราปิดตาปุ๊บภาพหายเอ๊ะ
ฮะ มีอะไรเมื่อกี้นี่นะมีอะไรมีอะไร
เหมือนใครวิ่งมาเกาะหลังเลยเมื่อกี้
นี่ตีอะไรแล้ว
ตอนนี้ตี 4แล้ว
ตี 4แล้วเหรอ โคมไฟนี่ขยับเองได้นะน่าตกใจใช่ไหมเหรอ
ยังเหลืออีกกี่ประตูเนี่ย
เหลืออีกหลายประตูเหมือนกันเหลืออีกประมาณ2 ชั่วโมงเราก็จะรอดแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน
เห
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ลือตั้ง2 ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวนี่
อ้อ
เดี๋ยว ปุ๊กปิ๊ก นายเป็นไร
ทำไมหลบอย่างนั้นฉันโดนเลยเห็นเปล่า
เดี๋ยวนายเป็นลมเหรอ
เป็นลมดิเมื่อกี้ใครกระโดดเข้ามาเกาะฉันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ตกใจฉันเปิดประตูเข้าไปฉันก็เจอเลย
ใครก็ไม่รู้แต่ว่าเล็บเขายาวมาก
นี่ไง พอฉันปิดตาปุ๊บใช่ไหมเขาหายไปเลย
พอปิดตาปุ๊บวอลเปเปอร์รูปตาก็หายไป
ใช่ฉันคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีบางอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วล่ะพวกเรา
แสดงว่าเราขจัดอาการผิดปกติได้ด้วยการปิดตา
ใช่ถ้าปิดตาปุ๊บเขาก็จะหายไป
เหลืออีกแค่ชั่วโมงครึ่งเอง
ชั่วโมงครึ่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันคิดว่านะใกล้ๆสว่างเนี่ยเขาน่าจะมากันบ่อยมากนะ
ถ้าจะมาบ่อยๆอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวก็โอ้โหโอ้โห
อ้าวพี่ฝนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้โหโอ้โหเขามาเมื่อกี้นี่น่ะ
มายืนอยู่ตรงหน้าแบบนั้นได้ไงตกใจหมดเลย
ใช่ตกใจหมดเลยกระพริบตาแป๊บเดียวหายไปแล้ว
ข้างหลังมีตาขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
งั้นเราออกไปจากห้องนี้กันดีกว่าพวกเรา
เราต้องช่วยกันปิดตาเพื่อรักษาอาการผิดปกติของบ้านด้วยนะ
ฉันกลัว
ทางนี้พี่ฝนทางนี้
พี่ฝนกลัว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเพกนำเอง
เดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป
บันไดทำไมบิดเบี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะราวบันไดหายไป
ราวบันไดไม่เท่าไหร่ข้างล่างนั่นอะไรนะ
นี่มาแล้วปิดตาปุ๊บมาแล้ว
ดูโซฟาดิอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โห ใครก็ได้
พี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ช่วยด้วย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มาเร็วเข้าฉันคิดว่าเราควรที่จะต้องไปซ่อมไฟแล้วก็ทำให้บ้านของเราสว่างเหมือนเดิม
มืดแบบนี้อันตรายกว่าเดิมอีกตอนนี้ตี 5แล้วทุกคน
ตี 5แล้วเหรอ
อีกแค่ชั่วโมงเดียวทนเอาหน่อยนะ
อยากจะถามเหลือเกิน ใครเป็นคนชวนเข้ามาในบ้านก่อน
พี่ฝนไง
จริงเหรอ
ก็พี่ฝนชวนมาเล่นไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาแบบนี้เห็นมาบอกแล้วเริ่มใกล้สว่างแล้วมาบ่อยมาก
แล้ววิ่งผ่านกันไปเฉยเลยพี่ฝนเป็นไงบ้างไง
อยู่ไหนกันน่ะ
ฉันช่วยไว้แล้ว
ตกใจหมดเลย รีบไปเขาเรียกว่าอะไรนะซ่อมไฟกันดีกว่าพวกเรา
เดี๋ยวพี่เอกซ่อมไฟให้พี่ฝน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วปิดตาก่อนเลย
ปิดตามาด้วย
ปิดตาก่อนเลย
งานเดี๋ยว หลังจากนี้นะเราจะวิ่งกันออกไปที่ประตูแล้วก็ออกจากบ้านกันไปเลย
ตอนนี้ตี 5 กับ 20เอ๊ะ กรอบรูปของครูบาวแปลกๆชอบโกนนะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียว
อ๋อเราจะต้องปิดตาแล้วทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพเดิมใช่หรือเปล่า
หมายความว่าที่บ้านแปลกๆไปเพราะว่ามีผีอย่างนั้นเหรอ
ใช่เร็วเข้ารีบออกไปจากตรงนี้
โอ้ นี่
โอ้คนนี้ก็วิ่งน่ารักใช่ไหมเลย
ต้องปิด2รอบเลยนะ
มาเร็วผู้วิ่งนายอยู่ไหน
ฉันก็อยู่ข้างหลังนี่ไง
มาเร็วเข้านี่เราจะต้องออกไปจากห้องนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ประตูทางออก
ไปทำไมประตูทางออก
ก็ต้องไปประตูทางออกไงไม่งั้นเราจะออกจากบ้านนี้ยังไงอ่ะ
แต่ประตูมันล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อน โอ้โหดีนะปิดตา
เป็นไงมั่งทุกคน
ตกใจหมดเลย
เมื่อกี้พี่เอกเจอใครก็ไม่รู้
เขาวิ่งมาหาพวกเราเลยนะเนี่ย
ใช่เขาวิ่งเข้ามาใส่เราอย่างเดียวแล้วนี่อะไรเนี่ย
โซฟาบินได้
นี่ปิดตาโซฟาหล่นลงมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนนั่นปิดตาก่อน
ปิดตานี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกำแพงถล่ม
เสาเอียงได้เฉยเลย
นี่ไงประตูทางออกแล้วเข้า
จะออกไปยังไงเหลือ15นาทีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเวลาเหลืออีก17
13
13 <laughs> 13 นาที นี่มาอีกแล้ว
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วหรอมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นของเล่นบินได้
งั้นเราก็ปิดตาใส่ของเล่นดิ
ปิดตาใส่ของเล่นปุ๊บเขาก็จะหายไปส่วนปุ๊กปิ๊กลงไปนอนเป็นลมเหมือนเดิม
ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวฉันช่วยนายเองตอนนี้เราจะต้องใจเย็นๆกันไว้ก่อนเหลือเวลาอีกแค่3 นาทีเองพวกเรา
ของเล่นลอยอยู่บนฟ้าพี่ฝน
2 นาที หมดเวลา
แล้วออกไม่ได้อ่ะ
หมดเวลาแล้ว เมื่อกี้เขาบอกอะไรเราบางอย่างหรือเปล่า
เขาบอกว่าจะต้องแก้อาการผิดปกติของบ้านก่อนถึงจะเปิดประตูให้อ่ะ
แค่อาการผิดปกติของบ้านหมายความว่าไงอะ
ต้องหาจุดที่บ้านโดนผีสิงนี่หรือเปล่า
บ้านแปลกๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่ตรงที่แปลกๆอ่ะ
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
ตัดสินใจว่าตอนนี้เราจะต้องช่วยเหลือกันในการทำให้บ้านกลับคืนสู่สภาพเดิม
ตรงไหนมั่งเนี่ย
ในห้องน้ำมีหรือเปล่า
ฉันปิดตาที่ห้องน้ำเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
อ๋อนี่ไง จุดสุดท้ายปุ๊กปิ๊กนายเก่งมากเลยอยู่ที่ห้องน้ำเขาบอกว่าตอนนี้ประตูเปิดแล้ว
ประตูหน้าเปิดแล้วเรารีบหนีกันดีกว่า
ประตูหน้าเปิดแล้วรีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า
ไหนประตูหน้าอ๋อนั่นไงเรืองแสงสีขาวอยู่นั่นน่ะ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะในเนี่ย
ก็ออกมาสิพี่ฝนจะเข้าไปทำอะไรอีกเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไม6 โมงแล้วเวลาไม่ขยับเลยคราวนี้
เขาหยุดเวลา
เขาหยุดเวลาให้ด้วยเหรอ
ใช่เขาหยุดเวลางั้นพวกเราตัดสินใจแล้ว
ว่า
เรากลับบ้านกันดีกว่า
รอทำไมไปเหอะ
โอ้โหนี่ไงออกมาได้แล้วของจริง
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
สุดยอดไปเลยที่เราสามารถออกมาจากบ้านผีสิงสำเร็จแล้ว
ในที่สุดเราก็พิชิตบ้านผีสิงตรงนี้ได้แล้วนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วล่ะพวกเรา
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาเร็วเข้ารีบกลับบ้านกันดีกว่า